สุขที่สุดจ้า
มีความสุขที่สุดของผมนะครับผมก็เอ่อบรรยากาศกองครับในกองนี้มีความสุขมากๆเลยนะ
ใช่
ทำไมเราทำหน้าดูแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
อะไรเราอย่าใส่ร้ายกันอย่างนี้ดี
ทำไมทำตาแข็งใส่อะครับ
เสียงเราลอยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
เสียงปลอม
มีความสุขที่สุด เพราะว่าทีมงานอะละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมน่ารักทุกคน
เดี๋ยวนะคือนี่ก๊อปเลยเหรอ
<laughs> ไม่ให้มันเป็นคำตอบคู่เลย
เอาเหรอ
เออ
ไม่เผื่อตัวเองมีความสุขอีกแบบนึงไงแต่อันนี้แบบบรรยากาศกองมันก็ดีไงแบบว่าทุกคนก็เฮฮาไง
ใช่ ก็
น่ารัก
ก็ละครเรื่องนี้ มีแต่คนเฮฮา ก็ดีไงคะ
ตลกปะครับ
มีความสุขตลกค่ะ มันก็เลยทำให้การมากองในทุกๆวันเนี่ย happy happy
ตาลอยนะวันนี้ สงสัยมันถ่ายติดกันเยอะอะครับต้องเข้าใจคืออันนี้แบบไม่ใช่แบบความรู้สึกไม่จริงหรือว่าอะไร
อ่ะอันนี้ยังไม่ได้พักเลยนะคะ
อันนี้คือมันเป็นการทำงานเป็นการทำงาน
เออ
แต่ข้อเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตาลอยขนาดนี้นะ
พี่เจมส์อ่ะ มีความสุขสำหรับจีน่า คือการเห็นครอบครัวยิ้ม happy แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ อันนี้คือสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตจีน่านะคะ
แฟนๆมีความสุขผมก็ชอบนะครับ
เนี่ย คนมันอยู่เป็นเนาะ คนอยู่เป็นเขาจะตอบอย่างนี้ อ่ะ ขำที่สุดกันเลยดีกว่า
ขำที่สุดกับสนุกที่สุด
อืม <laughs>
จริงๆก็ขำจีน่าดีนะคือจีน่าก็เป็นคนที่แบบว่าดูอารมณ์ดีแปลกๆดีอะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบขำได้
อารมณ์ดีแปลกๆ มันดีปะ
ดี
มันดีปะ
คือมันเป็นความน่ารักอีกมุมหนึ่งไงอันเนี้ยที่อยากที่อยากจะให้แบบทุกคนได้เห็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบมุมจีน่าในมุมนี้
โอเค ไม่ได้เห็นจีน่าในมุมแบบ
ในละครแน่ๆผมบอกเลยเมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะ
<laughs> เขาบอกว่า
อ๋อขำที่สุด
ขำที่สุด สนุกที่สุด
ใช่ขำขำที่สุด
ก็ขำที่สุด เอาจริงๆขำที่สุดก็เวลามากองเนี่ยแหละ ขำที่สุดในชีวิตละ เพราะว่าทีมเราอะตลก
เห็นไหมมันก็เลยพุ่งไปเลยเรื่องของข้อความสุขได้
ใช่
ตีดิง
ติ๊ง
นี่
อ่ะ สนุกที่สุด
คือในกองเนี้ยมันมีความสนุกหลายอย่างมากเลยนะ
ใช่
รวมถึงตัวบุคคลที่รวมตัวพีคไว้ทั้งหมดแบบในวงการละครไทยอะผมว่าแค่นี้มันก็เบิกบานแล้วอะในการมา
ใช่ เรายกตัวอย่างได้ไหมว่าใครสนุกมากที่สุดในกอง
หลายๆคนเนี่ยครับเบื้องหลังก็น่าจะเห็นกันเยอะมากๆสมมุติถ้าเกิดผมอธิบายให้ฟังนะว่ามันสนุกขนาดไหนอาจจะแบบรู้สึกว่าเหมือนผมพูดอวยแบบว่ากองละครตัวเองอย่างนี้มันคือไม่ใช่เลยนะครับสมมุติว่าการทำงาน
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานอยู่สิบเล่นไปเก้าสิบแล้วเรียบร้อยรวมไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมงานเราก็เล่นไปเก้าสิบเรียบร้อยแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานใช่คือมันสนุกขนาดนั้นเลยจริงๆ
ใช่ มันสนุก
อันนี้ ถามใครก็ตอบอย่างนี้ครับ
ค่ะ ว่าเล่นเกือบร้อย
แต่มันทำให้บรรยากาศกองดีพอบรรยากาศกองดี่แล้วการทำงานมันก็จะดีขึ้นไง
ใช คือมันทำให้เวลา
มันเป็นแบบว่าจิตวิทยาปกติ
ใช่ มันเป็นการผ่อนคลาย
อ่า
มันเป็นการผ่อนคลาย
เวลาที่ละครเครียดมากๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เอ้ย อย่าพูดว่าละครเครียดดิ เขาเรียกว่าละครได้อรรถรส
อรรถรสด้านด้านไหนครับ
ทุกอย่างทุกแนว